ทุกคนเดี๋ยวต่ายจะมารีวิวผลิตภัณฑ์น้ำมันหอมระเหยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า ห้า แบรนด์วันนี้มีอะไรกันบ้างตัวไหนน่าตามไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกมาเริ่มกันที่ Doterra นะจ๊ะ แต่หยิบมาเป็นเปปเปอร์มินต์ของ Doterra ซึ่งเป็นตัวที่นำเข้ามาจาก ยู เอส เอ สายพันธุ์ของเขาก็คือ Mentha Piperita นะจ๊ะ ผลิตภัณฑ์ของ ยู เอส เอ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมิ้นท์ที่มีความเย็นสดชื่นนะจ๊ะ แล้วก็มีความหอมเป็นพิเศษหอมหวานๆนะเธอน่ารักมากๆอืมตัวถัดมาจะเป็นเปปเปอร์มินต์จากมา Aroma and More นะจ๊ะ ตัวนี้ก็เป็นของคนไทยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นเปปเปอร์มินต์ที่ได้มาจาก ยู เค สายพันธุ์ Mentha Piperita นะจ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยจาก ยู เค มา ยู เอส เอ เนี่ยคล้ายๆกันมากเลย เพียงแค่ว่าความหอมของ ยู เอส เอ เนี่ยจะหอมหวานมากกว่า ส่วน ยู เค จะเป็นความหอมสดชื่นนะจ๊ะ ประมาณนั้นค่ะ ตัวถัดมาจะเป็นเปปเปอร์มินต์จาก True Industry นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นของคนไทยเหมือนกัน แต่ว่าเขาอะนำเข้ามาจากอินเดีย แล้วก็ใช้สายพันธุ์ที่ชื่อว่า Mentha Arvensis นะจ๊ะ ความโดดเด่นของ Mentha Arvensis คือความหอมโดดเด้งออกมาเป็นพิเศษ มาต่อกันที่เปปเปอร์มินต์ตัวที่ สี่ นั่นคือของแบรนด์ KarmaKarmet นะจ๊ะ ตัวนี้เขาเป็นของคนไทยเนาะแบรนด์ KarmaKarmet แล้วก็เขาใช้สายพันธุ์ Mentha Piperita แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาเลยว่ามันคืออะไรมาจากไหนนะจ๊ะ ตัวสุดท้ายในวันนี้ก็คือเปปเปอร์มินต์จาก Chol Aromatique นั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ต่ายไม่มีข้อมูลเลยเพราะเขาอะไม่ให้ข้อมูลเลยไม่ว่าจะเป็นที่มาหรือว่าสายพันธุ์ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ความหอมของเขาจะเป็นความหอมแบบแปลงๆงงๆนิดๆและนี่ก็คือห้าน้ำมันหอมระเหยที่ต่ายมีทั้งชอบและก็ไม่ชอบนะคะ เดี๋ยวใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช้อปปิ้งไว้ข้างล่างไปดูกันได้เลย.